ถ้าคุณจะทำให้คนหลงรักคุณอีกครับนะวิ่งไล่ตามคุณอีกโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่ตามครับ นะครับนี่เทคนิคเรื่องนี้ครับ เราเรียกว่า extrapolation bias นะครับคือมันก็เป็นเรื่องของอคติครับแต่สมองมนุษย์จะมีแก่นหลักคิดแบบนี้ครับ นะครับสมองมนุษย์จะมีแก่นหลักคิดแบบนี้ คนจะตัดสินอนาคตทั้งหมด จากปัจจุบัน สมองจะตัดสิน ทั้งหมดเนี่ย จาก ปัจจุบัน คุณเป็นคนหนึ่งไหมครับ ที่เครียด เรื่องของอนาคตหรือคุณเป็นคนหนึ่งไหมครับที่แฟน ดูทำไมต้องเอ็นเอียงไปทางมือที่สามอะ ทำไมไม่เอ็นมาทางคุณ เพราะอะไรครับเพราะสมองตัดสิน ทั้งหมดมาจากปัจจุบัน สมมุติว่าคุณกับแฟนตอนนี้ นะครับ อยู่กันมา15 ปี นะครับ แล้วเหลือเวลาอีกประมาณ50 ปีสมมติ50 ปีข้างหน้าที่จะต้องตาย แต่ ปัจจุบันเนี่ยครับคุณทะเลาะกันใช่ไหม คุณทะเลาะกันในปัจจุบันแล้วมันเหลือเวลาอีก50 ปีในการที่เราจะครองคู่ชีวิตกันจนถึงวันตาย สมองแฟนของคุณมันจะคิดว่า อนาคตก็จะไม่มีความสุขครับ สมองแฟนของคุณจะคิดว่าอนาคตก็จะไม่มีความสุขเพราะอะไรครับเพราะปัจจุบันมันทะเลาะกัน แต่ครับ ถ้าแฟนของคุณกับมือที่3นะครับตอนนี้มีความสุขครับ แล้วเหลือเวลาอีก50 ปีที่จะต้องตายจากกันมันจะคิดว่า อนาคตทั้งหมดเนี่ยจะคือความสุขครับ ถ้าวันนี้ครับ แฟนของคุณ หมดรักคุณ ขอเลิกขอหย่าขอลดสถานะเป็นพี่เป็นน้องนะครับเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันใดๆก็ตามแต่ เพราะอะไรครับเพราะสมองของเขามันตัดสินไปแล้วครับว่าณปัจจุบันนี้อยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขมันเลยมองในอนาคตทั้งหมดว่านั่นคือเงามืดทั้งหมดนั่นคือไม่มีความสุขนะครับนั่นคือเส้นทางนะครับเดือนดับอะไรก็ตามแต่คุณมันจะคิดจินตนาการอนาคตทั้งหมด แต่ถามว่าความเป็นจริงเป็นแบบนั้นหรือไม่มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับ แต่นี่มันคือ bias ของสมองมนุษย์ครับ และทุกคนเป็นแบบนี้หมด นะครับ มันจะคิดแบบนี้หมดว่าเอ๊ะขนาดอยู่ตอนนี้มันยังไม่มีความสุขเลยและอนาคตมันจะหาความสุขมาได้ยังไง ตัดสินอนาคตทั้งหมดจากปัจจุบัน นะครับ เขาตัดสินอนาคตทั้งหมดจากปัจจุบันคนที่เขาขอเลิกขอหย่าขอลดสถานะเพราะมันเห็นว่าปัจจุบันไม่มีความสุขเลย มันเลยมองว่าอนาคตถ้าอยู่ต่อไปมันก็ไม่มีความสุขครับ คุณต้องทำให้เขาเห็นว่าปัจจุบันคือความสุขและมันจะมองว่าอนาคตทั้งหมดคือความสุขครับ คุณยกตัวอย่างเรื่องนี้นะครับเวลาที่คนโบราณเขาบอกว่าเมื่อแรกรักน้ำต้มผักก็ว่าหวานเพราะอะไรครับช่วงนั้นยังเป็นช่วงของความตื่นเต้นครับ นะครับเป็นช่วงของการศึกษาดูใจนะครับเป็นเรื่องของเซ็กหรือใดก็ตามแต่ครับ นะครับ และมันมีเรื่องราวดีๆตอนนั้นน่ะ คนมันเลยตัดสินใจลงเอยแต่งงานกันครับ เพราะสมองมันมองว่าอนาคตทั้งหมดมันจะคือความสุขครับ ถูกไหม แต่พอแต่งงานกันมาช่วงระยะหนึ่งครับ กลายเป็นว่าคุณมาทะเลาะกัน หึง หวง งอนนะครับ งี่เง่าใส่กัน นะครับจากตอนแรกคิดว่าเป็นความแฮปปี้ ตลอดชีวิตกลายเป็นว่ามันจะมองว่าอ๋อไม่มีความสุขเลยทำไมถึงคิดแบบนั้นเพราะมนุษย์มองที่ปัจจุบันครับว่าไม่มีความสุขเลยคิดว่าอนาคตทั้งหมดไม่ใช่ความสุข เพราะงั้นเนี่ยครับ คุณอย่าลืมเรื่องนี้ครับ นะครับ ตัดสินอนาคตทั้งหมดจากปัจจุบัน นะครับแล้วทำไงดี ที่ให้คน มองว่าปัจจุบันโคตรมีความสุข 1.1 ครับ อย่าตาม อย่าวิ่งไล่ตาม เพราะอะไรครับเขาเห็นว่าปัจจุบันคุณวิ่งไล่ตามโอ้จอร์จนะครับซาร่ากำลังวิ่งไล่ตามภายใน5นาทีนะครับซาร่าจะวิ่งถึงคุณแน่นอนกลับมาได้ไหมเขาเห็นว่าปัจจุบันวิ่งไล่ตามใช่ไหมมนุษย์จะตัดสินอนาคตทั้งหมดจากปัจจุบันพอปัจจุบันคุณวิ่งไล่ตามเขาคิดว่าอนาคตคุณก็จะต้องวิ่งไล่ตาม พอเขาคิดว่าอนาคตคุณต้องวิ่งไล่ตามเขาเลยรู้สึกว่ามันคือการผูกมัดครับ มันก็เลยไปกันใหญ่อะคราวนี้ 1.2 ครับคุณเป็นคนง่ายใช่ไหมนะครับคุณรู้สึกว่าคุณกลัวว่าจะขาดเข้าไปครับ คุณก็เลยยอมง่ายในเรื่องอย่างว่าเรื่องบนเตียงใดๆก็ตามแต่ สมองมันตัดสินอนาคตทั้งหมดจากปัจจุบันเพราะมันเห็นว่าปัจจุบันคุณง่ายเพราะงั้นอนาคต คุณจะยากได้ไงคุณก็จะต้องง่ายแบบนี้อีกเพราะงั้นเขาเลยรู้สึกว่าเอ้ยเขาไม่ได้ต้องการคนที่ง่ายๆแต่เขาต้องการคนที่ดูเกินเอื้อมนิดหน่อยดูมีคุณค่านิดหน่อย ครูคมถึงบอกไงครับว่าพอคุณเป็นคนที่ทำทุกอย่างเหมือนกับแฟนแล้วเขาไม่ให้สถานะคุณโดนต้มครับ เพราะเขาได้ใช้ไบแอดนะมันใช้อคติของมันตัดสินไปแล้วครับว่าปัจจุบันคุณเป็นคนง่ายแสดงว่าอนาคตก็จะต้องง่ายเพราะงั้นไม่เห็นจำเป็นจะต้องทุ่มเทอะไรเลย เห็นไหมครับ คุณเห็นไหมครับ 1.3 ครับ คนที่อยู่กันมานานๆแล้วปล่อยเนื้อปล่อยตัว นะครับ ปล่อยตัวเองโทรม สมองมาตัดสินอนาคตทั้งหมดจากปัจจุบันพอมันเห็นปัจจุบันคุณโทรมมันเลยคิดว่าอนาคตคุณก็ต้องโทรมและโทรมกว่านี้อีก นะครับ และจะดูแย่ดูไม่ดีดูไม่ได้นะครับเหี่ยวย่นมากกว่านี้อีกคือมันตัดสินอนาคตทั้งหมดจากปัจจุบัน ตลอดมาครูคมสอนมากี่ปีกี่ปียังคงย้ำว่าทุกคนอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวทุกคนจะต้องเพิ่มคุณค่านะครับแสดงให้เขาเห็นว่าเราเป็นคนที่มาร์กหน้าปะแป้งประทินผิวดูแลตัวเองตลอดเวลาเพราะมันจะตัดสินว่าเฮ้ยปัจจุบันคุณเป็นคนทำตัวเองให้มีค่าแสดงว่าอนาคตหลังจากนี้คุณก็จะยังคงเป็นคนมีค่าแล้วมันจะต้องมาประคบประหงมคุณครับ แต่พอปัจจุบันปล่อยเนื้อปล่อยตัวมันเลยตัดสินว่าอนาคตทั้งหมดคุณก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัว คุณเห็นอะไรไหมครับ คุณอย่าลืมกฎข้อนี้ครับ สมองตัดสินอนาคตทั้งหมดจากปัจจุบัน แสดงว่าพฤติกรรมที่เขาจะกระทำกับเราในปัจจุบันและอนาคตมันเกิดจากตัวของเราเองปฏิบัติกับตัวเองแบบไหนให้เขาเห็นวิ่งไล่ตามเขายังไงไร้ค่ายังไงใดๆก็ตามแต่พวกนี้ครับ เขาก็ปฏิบัติกับคุณ เหมือนกับการที่คุณปฏิบัติกับตัวเอง เขาให้เกียรติคุณเท่ากับการที่คุณให้เกียรติตัวเอง เขาเห็นคุณค่าคุณเท่ากับการที่เราเห็นคุณค่าของตัวเอง และนี่มันเป็นขั้นพื้นฐานเลยนะครับที่มนุษย์จะมีแนวคิดแบบนี้ครับและก็จะยังคงคิดแบบนี้ไปตลอดครับเพราะหลักคิดอันนี้มันเกิดจากสมอง reptilian brain ของมนุษย์ครับ นะครับมันเกิดจากสมอง fast thinking ครับเพราะงั้นเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณไม่เพิ่มคุณค่าของตัวเองคุณไม่ใส่ใจดูแลตัวเองคุณไม่ดูแลความสุขของตัวเองแต่คุณเอาเวลาไปวิ่งไล่ตามเขา เขาก็จะมองว่าอนาคตคุณก็จะยังคงเป็นแบบนั้นครับ วิธีการบันทึกความทรงจำดีๆลงไปในสมองของแฟนคุณ เพราะอะไรครับ เพราะตอนนี้เขาไม่มีความทรงจำดีๆกับเราแล้วครับ เพราะมันมองเราเป็นลบไปหมดแล้วครับวิธีการ ฝังความรู้สึกดีๆลงไปในสมองของแฟนคุณครับ นะครับเหมือนการผ่าตัดสมองเลย <laughs> แต่มันเป็น psychology ครับมันเป็นจิตวิทยานะครับ ดูแลเขามานะครับตั้งแต่หัวจรดเท้า20 ปีนะครับเขาก็ ใช่ครับ คือมันไม่เกี่ยวว่าคุณจะดูแลหรือไม่ดูแล เพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากลงลึกเกี่ยวกับจิตวิทยาการทำให้เขาเลือกเราคนเดียวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่สอนมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเนื้อหาเพียงแค่ 0.1% ของ 100% ครับ เนื้อหาเชิงลึกทั้งหมดเลยศาสตร์ของการทำให้คนเลือกคุณคนเดียวคือทำให้เขาหมกมุ่นแต่กับชีวิตของคุณจะอยู่ในคอร์สนี้ครับคอร์สสั่งจิตให้เขาเลือกเราคนเดียวครับคุณจำไว้นะครับการที่คนคนหนึ่งจะเกิดความรู้สึกอยากอยู่กับคุณไปตลอดทั้งชีวิตคือการที่คุณเล่นจังหวะที่สมองของเขาตาย พูดในจังหวะที่สมองของอีกฝ่ายเกิดความอ่อนแอ พูดในจังหวะที่สมองของอีกฝ่ายเนี่ยมันไร้แรงต้านหรือมีแรงต้านน้อยที่สุดวันนี้คุณขอว่าเนี่ยคุณอยู่กับฉันเถอะนะคุณเลิกกับอีนั่นอีนี่เธอนะต่างๆมันมีแรงต้านตลอดเพราะคุณไม่รู้ว่าจังหวะไหนสมองมนุษย์อ่อนล้ามากที่สุดอ่อนแรงมากที่สุดคุณพูดคำไหนก็ตามแต่มันมีโอกาสที่จะเชื่อและเชื่องในคำพูดของคุณมากกว่า ราคาเต็มนะครับ 7,890 บาทครับสำหรับคอร์สนี้เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพครับถ้าคุณไม่ตัดสินใจเป็นตัวจริงในวันนี้คุณจะเป็นเพียงตัวเลือกที่เขากักไว้แต่ไม่เลือกคุณต้องตัดสินใจเป็นตัวจริงและเดี๋ยวคุณค่อยคัดอีกทีหนึ่งว่าไอ้คนที่กลับมาเลือกคุณเนี่ยคุณจะเอาหรือไม่เอาหรือคุณจะดัดสันดาน2ครับถ้าคุณยังไม่ตัดสินใจพอเขาไม่เลือกคุณต้องทำอะไรครับก็ต้องมาต่อสู้กับความรู้สึกเจ็บปวดพอคุณยิ่งเจ็บคุณก็จะยิ่งจำยิ่งจำคุณก็พยายามหาวิธีการลืมพอหาวิธีการลืมนะครับคุณก็จะยิ่งเจ็บอีกคือมัน move on เป็นวงกลม3ครับ เขาก็จะขอไปหามือที่3แบบนี้แบบหน้าด้านๆครับแล้วคุณก็ทำอะไรไม่ได้ต้องทำใจอย่างเดียวใจหนึ่งก็รักเขาใจหนึ่งก็อยากตัดใจหนึ่งก็เจ็บปวดแต่ใจหนึ่งก็อยากไปต่อครับ4ครับเงินเดือนของแฟนคุณทั้งหมด สมมติแฟนของคุณเนี่ยเงินเดือน 20,000 จากก่อนหน้านี้ช่วยเหลือ support สนับสนุนครอบครัวอยู่ดีๆเมื่อคุณไม่ตัดสินใจให้เขาเลือกคุณคนเดียวไอ้เงินจำนวนนี้มันต้องไปไหนครับมันต้องไปหามือที่3ครับเอาไปกินหรูอยู่สบายกันทำไมเงินนี้มันไม่เป็นของคุณนะคุณลองคำนวณดูว่าเนี่ย 20,000 บาทสมมติเงินเดือนของแฟนคุณครับเอาไปให้มือที่3 1 ปีคูณด้วย12จะเท่ากับเท่าไหร่ 240,000 บาททำไมเงินยอดนี้มันไม่เป็นของคุณ ทำไมตัวเลขนี้มันไม่เป็นของลูกคุณ ทำไมเงินจำนวนนี้มันไม่เป็นของครอบครัวของคุณที่จะได้เอามากินหรูอยู่สบายพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างมีความสุขนี่ถ้าเขาคบกัน2 ปีเนี่ยคุณเสียเนี่ยเกือบ 500,000 บาทนะ 500,000 บาทนี่ซื้ออนาคตชีวิตของลูกของคุณเนี่ยได้จนถึงปริญญานะครับ แต่5ครับกลับเป็นว่าคุณต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง ค่าบ้านค่าน้ำค่ารถค่าไฟค่าลูกโรงเรียนต่างๆพวกนี้ต่ำๆเนี่ยหลักหมื่นบาทต่อเดือนนะครับปีหนึ่งก็ 120,000ใครรับผิดชอบคุณรับผิดชอบทำงานโง่งกครับไม่ได้ 240,000ยังไม่พอนะครับบวกต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไปอีก 120,000อีกครับกลายเป็นเท่าไหร่ครับ 360,000ครับนี่คือมูลค่าความเสียหายคร่าวๆครับและจริงๆคุณสามารถไปคำนวณเองได้เลยนะว่าคุณสูญเสียไปเท่าไหร่ต่อปีทำไมจำนวนนี้เนี่ยมันไม่ไหลเข้ากระเป๋าของคุณครับเพราะงั้นเนี่ยครูคมแนะนำเลยครับให้คุณเรียนคอร์สเป็นที่หนึ่งในใจแฟนเพราะไอ้ยอดนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะกลับกลายมาเป็นของคุณแต่เพียงผู้เดียวครับเพราะฉะนั้นกับใครที่ดูไลฟ์นี้ครับราคาปกติ 7,890 บาท วันนี้ครูคมให้โปรพิเศษใครอยากได้นะครับโปรนี้ครูคมให้โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับจำกัด เพียง10ท่านแรกครับที่ capture ทันจาก 7,890 บาทคุณไม่ต้องจ่าย จ่ายเพียง 990 บาทชำระเพียง 990 บาท เฉพาะนะย้ำอีกทีนะครับ เฉพาะ 10 คนแรกที่ดูไลฟ์นี้ครับ แล้ว capture ไลฟ์นี้ครับ ส่งไปที่ Line แอดนะครับ ลิงก์ Line แอดครูคมปักหมุดด้านล่าง หรือ add ไลน์อันนี้ครับนะครับ 7,890 บาทก็ยังคุ้มนะ ถ้าแลกกับ 360,000 7,890 บาทก็คุ้มนะครับ แลกกับเงินเดือนแฟนของคุณเดือนเดียว 7,890 บาทก็คุ้มนะครับ แลกกับความสุขของคุณไปตลอดทั้งชีวิต 7,890 บาทก็คุ้มนะครับ แลกความสุขของลูกคุณไปตลอดทั้งชีวิต และ 7,890 บาทก็ถือว่ายังคุ้มนะครับ ถ้าแลกกับความสุขครอบครัวของคุณไปตลอดทั้งชีวิตครับ